G-View Advice ASRock King IT Network
แมกนัส
สวัสดีครับ พบกับตั้มที่ OverclockZone TV นะครับ ข้างๆผมก็เป็น product จากทาง TP-Link นะครับ ตัวนี้จะเป็น Access Point หรือว่า Client Router นะครับ Client Router คืออะไรนะครับ หลายๆคนอาจจะงงนะครับ ก็คือมันก็คือโหมด WISP นั่นแหละนะครับ ก็คือเวลาเราการใช้งาน เช่นแถวบ้านเรานะครับ มี True Wi-Fi อยู่นะครับ แล้วทีเนี้ยสัญญาณมันอ่อนนะครับทำยังไงดีล่ะ จะให้ซื้อ USB Wi-Fi ไปต่อ มันก็อาจจะรับได้ไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็ไม่สามารถกระจายต่อได้ด้วยนะครับ แต่ตัวนี้นะครับเราสามารถจะไปเกาะสัญญาณของ True Wi-Fi ได้นะครับ เช่นสัญญาณ True Wi-Fi อาจจะมีต่ำประมาณ 2 ขีดนะครับ เอาตัวนี้ไปเกาะก็จะได้ดีขึ้นนะครับ พอไปเกาะเสร็จแล้วเราสามารถกระจายต่อในบ้านเราได้ หรือว่าบริเวณบ้านเราได้นะครับ คนแถวบ้านเราก็สามารถมาต่อ True Wi-Fi ที่ Access Point ตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็มีจุดน่าสนใจอยู่ตรงที่ว่าสามารถรองรับ PoE ได้ด้วยนะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยสมมุติถ้าเราไปติดแถวแถวกำแพงหน้าบ้านหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ตรงนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่มีจุดปลั๊กที่เราไปเชื่อมต่อเข้ากับตัวนี้นะครับ ก็เราก็ใช้ PoE เดินไปแทนได้เลยนะครับ คือสายแลนวิ่งไปเส้นเดียวนะครับ ตัวนี้ก็จะรับ PoE ไม่ต้องเสียบปลั๊ก wall plug แต่อย่างใดนะครับ ก็เป็นเรื่องง่ายนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาซื้อ Access Point ที่รองรับ WISP อยู่ และอีกอย่างหนึ่งราคาไม่แพงด้วยนะครับ มาดูกันดีกว่านะครับว่าตัวนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ ด้านในพอแกะออกมาก็อย่างที่เห็นเลยครับ ตรงนี้ก็จะมี getting start นะครับ ตัวนี้ก็จะบอกก่อนว่าเราต้องการทำอะไร แล้วก็ใช้ในโหมดไหนนะครับ ด้านล่างลงมาก็จะเป็น technical support สุดท้ายก็จะเป็น quick installation guide แล้วก็จะพบกับตัว product เลยนะครับ อยู่ในห่ออย่างดีนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกัน ด้านล่างมีอะไรมาบ้าง อย่างแรกก็จะเป็น adapter นะครับ ไฟ DC แล้วก็นี่เลยฮะ PoE injector แถมมาด้วย แล้วก็สายแลน RJ45 ครับ หน้าตาของเจ้าตัวนี้นะครับ อย่างที่เห็นเลยก็คือรอบๆตรงนี้นะครับ จะกัดเป็นวงกลมวงกลมไว้นะครับ มีทั้งหมด 3 วงด้วยกันนะครับ ก็เป็นรูระบายอากาศด้วย ตรงกลางตรงนี้ก็จะกัดวงเป็นสีดำแล้วก็ตรงนี้ด้านในนะครับ ก็จะเป็นไฟแสดงสถานะ ตรงกลางสกรีนคำว่า TP-Link อยู่ตรงนี้ เสาอากาศที่ให้มาเป็นเสาอากาศ built-in 2 เสานะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นเสา 5 dBi ทั้งหมด 2 เสาเลย ตามมาด้วยปุ่มเปิดปิด และก็ช่อง DC Source ครับ ขา WAN RJ45 อีก 4 พอร์ต ตรงนี้ทั้ง 5 พอร์ตตรงนี้จะเป็นพอร์ต 10/100 ข้างๆตรงนี้นะครับ จะเห็นอยู่ว่าเขียนว่า Router กับ WISP กรณีที่เราใช้ WISP ก็ผลักมาด้านนี้นะครับ ในกรณีที่เราใช้จะเป็น Access Point หรือว่า Router ก็ผลักมาด้านนี้ ด้านข้างก็จะมีปุ่ม WPS กับ Reset อยู่ในปุ่มเดียวกัน ก็หมดแล้วล่ะครับ ด้านล่างก็จะมียางกันลื่นนะครับ 4 จุด แล้วก็จุดหูหิ้ว wall mount นะครับ อีก 2 จุด ก็จะมีรูระบายอากาศทั้งหมดเลยนะครับ ทางด้านล่าง เข้ามาแล้วนะครับ ตัว Access Point จากทาง TP-Link ตัวนี้ รหัสที่เป็น default นะครับ ก็จะเป็น admin admin นะครับ user admin รหัส admin เข้ามาถึงก็จะเจอกับหน้าจอของ status นะครับ แบบนี้เลย WAN port is unplugged อยู่ก็จะขึ้นมาเป็นสีแดงเลยนะครับ คือผมไม่ได้เสียบสาย WAN อยู่ หน้าถัดไปก็จะเป็น Quick Setup สำหรับคนที่ต้องการใช้งานง่ายๆนะครับ หรือว่าใช้งานในครั้งแรก ก็สามารถใช้หัวข้อ Quick Setup ใช้งานได้เลยนะครับ มันจะทำให้เราตั้งค่าได้โดยง่าย ตรงนี้นะครับก็จะมีให้เลือกเลย โหมดการใช้งานที่เมื่อกี้ผมได้ให้ดูข้างหลังเครื่องไปนะครับ คือเขาจะมีให้เลือกโหมดเป็น WISP หรือว่าทำเป็น Router หรือว่าเราจะมากดโดยใช้ซอฟต์แวร์ Manage จัดการก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีให้เลือกเช่นกัน อันแรกก็จะเป็น Standard Wireless Router WISP Repeater ก็ตัวนี้นะครับถือว่าครบครันนะครับสำหรับตัว Access Point เพราะว่าตัวนี้เนี่ยฟังก์ชันมีมาให้ใช้งานถึง 5 ฟังก์ชันด้วยกัน คือมี Wireless Router Access Point WISP WDS แล้วก็ Repeater นะครับ ก็เลือกกันตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ผมเลือกเป็น Standard ก่อนแล้วกัน WPS นะครับ ตรงนี้เราสามารถเปิดและปิดได้ในกรณีที่เราต้องการเชื่อมต่อแบบง่ายๆ เพียงกดปุ่ม เราก็สามารถมา add ได้จากตรงนี้นะครับ มา setting ได้ Working Mode ก็เหมือนกันในหน้า Quick Setup เมื่อกี้นะครับ ในหน้าของ Network จะเปิดเป็น Dynamic Static ก็ได้นะครับสำหรับขา WAN PPPoE นะครับ ก็ PP2P ก็มีมาให้ใช้นะครับ MAC Clone LAN ในหัวข้อ Wireless ตรงนี้ Wireless Setting Wireless Security ตัว Wireless ตัวนี้นะครับ ก็เป็นมาตรฐาน Wireless N นะครับ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 300 นะฮะ ก็เรียกว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้ว Wireless MAC Filter Wireless Advanced Wireless Static ที่ผมชอบนะครับ ตรงนี้ตอนที่เราเล่นมาเนี่ยครับ เราจะเห็นทางด้านขวาเนี่ยครับเขาจะมีบอกการใช้งานตลอดเวลาเลยนะครับ ว่าหัวข้อไหนเนี่ยทำงานอะไรบ้างนะครับ คือเขาจะเขียนรายละเอียดได้อย่างชัดเจน เหมือนแบบว่าบางที ฟัง คำเรียกของเขาเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนปกติเท่าไหร่ เช่นอย่างนี้นะครับ คือถ้าเป็น อันนี้คือขาเข้านะครับ กับขาออกก็คือเป็นดาวน์โหลดกับอัปโหลดใช่ไหมครับ ค่าที่เรารู้จักกันดี แต่ตัวนี้นะครับ Ingress ก็จะเป็นขาเข้านะครับ เขาก็จะบอกอยู่นี่ก็คือเป็น download speed นะฮะคือเขามีหน้าจอทางด้านขวานะครับ เหมือน Help ให้เราดูตลอดเวลาเพื่อให้เราไม่สับสนเลยนะครับ อันนี้ผมเรียกว่าเป็นข้อดีเลยที่เขาทำออกมา ในหน้าของ DHCP Client List ของ DHCP นะครับ อันนี้ก็เอาไว้สำหรับจอง IP นะครับ เราก็ใส่ MAC address ได้นะครับ ว่า MAC address นี้ต้องการจอง IP อะไร Forward นะครับ ตรงนี้ก็จะมี Virtual Server Port Trigger DMZ Zone เปิดได้ UPnP Security นะครับ Local Management Remote Management ตัว Remote Management เนี่ยคือ เราจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ เพื่อรักษาความปลอดภัยมากขึ้น Parental Control สามารถ add ได้นะครับ MAC Address เว็บ เราก็ใส่ได้นะครับ ตัวเว็บไซต์ที่เราต้องการจะบล็อกนะครับ โดยใส่ผ่าน keyword เลย เช่น อย่างนี้นะครับ เราก็สามารถบล็อกได้ ช่วงเวลาแบบไหนนะครับ ก็ไปตั้งที่ Schedule ได้เลยนะครับ ในหน้าของ Access Control Host ครับ Target Schedule Advanced Routing นะครับ ในกรณีที่เรามีหลายวงอยู่ในเครือข่ายเดียวกัน นี่ add จากตรงนี้เลย Bandwidth Control ตรงนี้ก็เหมือน QoS แหละครับ เรามาตั้งค่าได้ Mac Binding นะครับ Dynamic DNS มีมาให้ถึง 3 เจ้า IPv6 Support นะครับ ตัวนี้เปิดปิดก็ได้ หัวข้อ System 2 นะครับ ในเรื่องของการตั้งเวลา ก็อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันพื้นฐานที่เราเตอร์ทุกรุ่นต้องมีอยู่แล้ว นะครับ ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับทดลองเล่น ตัว Access Point TL-WR843N ตัวนี้นะครับ สำหรับการทำ WISP ผมจะทำให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยผมทดสอบแล้ว ตรงที่ผมทดสอบอยู่นะครับ มันไม่สามารถเชื่อมต่อได้ เพราะว่าสัญญาณอ่อนมากเลยนะครับสำหรับ True Wi-Fi ก็มาที่เข้าหัวข้อ Quick Setup กด Next ครับ เลือก WISP Next ครับ ตรงนี้จะเห็นช่อง SSID กับ BSSID อยู่ ตรงนี้ก็ถ้าเราต้องมานั่งพิมพ์เอง นั่งพิมพ์ MAC address เอง อาจจะเป็นเรื่องยากนะครับ ก็ให้กด Survey รอสักครู่หนึ่ง เขาก็จะสแกน Wi-Fi นะครับ ทั้งหมดที่สแกนได้ อย่างที่เห็นตรงนี้ True Wi-Fi สัญญาณอยู่ 7 dB เองนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปว่ามันอ่อนมากเลยตรงนี้คือ Connect แล้วมันเชื่อมต่อไม่ค่อยดีนะครับ ใช้คำว่าไม่เสถียร ผมไม่ test ละกัน แต่ว่านี่ที่มาผมให้พูดให้ดูก็คือว่าวิธีการทำง่ายๆนะครับ ก็หลังจากที่เราเจอแล้วกด Connect เท่านี้เองนะครับ เราก็ใส่ด้านล่าง local SSID อ่ะอย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับที่ผมบอก SSID ตรงนี้เนี่ยเขาจะใส่อัตโนมัติมาให้เลย BSSID ก็เช่นกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาแก้ไขตรงที่ local SSID เป็นชื่อ Wi-Fi ของเรานะครับ ว่าต้องการตั้งชื่ออะไร password อะไร เท่านี้เองนะครับ แล้วก็กด next แล้วก็ finish เป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว มา test speed กันนะครับ ตอนนี้ผมก็เชื่อมต่อโดยใช้ Wi-Fi ของตัวเครื่อง Connect เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งการ์ด Wi-Fi ของตัวเครื่องจะเป็นการ์ดของ Intel นะครับ AC3160 Connect ได้ที่ speed 150 Megabit per sec ตามที่เห็น speed ที่ใช้การทดสอบผมขอใช้สัก 500 เมกละกัน เพราะว่ายังไงพอร์ตมันก็ตันอยู่ที่ 100 เมกนะครับ ทดสอบกันเลยครับ ขาฝั่งดาวน์โหลดไฟล์ขนาด 500 เมก speed ตอนนี้ก็วิ่งเต็มเลยตามที่เห็นเลยนะครับ 100 เมกะบิต per sec เลย ก็วิ่งเต็มพอร์ต 10/100 ด้านหลังเครื่องเลยนะครับ อย่างที่เห็นกราฟเลยนะครับ วิ่งเต็มนิ่งเลยนะครับ มาดูด้านฝั่งอัปโหลดกันบ้าง ไฟล์ขนาด 500 เมกเช่นเดิม วิ่งเต็ม100อีกเช่นกันนะครับตอนนี้ ก็อย่างที่เห็นตามกราฟเลยนะครับ ความเร็วสูงสุดก็อยู่ที่ 100 เมกะบิต per sec นะครับ เรียกว่าเต็มกราฟของ พอร์ต 10/100 เลยจริงๆ ที่ระยะ 40 เมตรนะครับ เรามาดูกันว่าจะทำ speed ได้ที่เท่าไหร่ครับ ที่ระยะ 40 เมตร ตัว TP-Link ตัวนี้ Connect ได้ที่ speed 90 เมกะบิต per sec นะครับ บางทีก็ตกไปเหลือประมาณ 60 กว่าๆ แล้วก็ 108 ประมาณนี้นะครับ ไฟล์ที่ใช้ในการทดสอบระยะขนาดนี้ผมขอใช้ไฟล์ 100 เมก ขาฝั่งดาวน์โหลดครับ มาดูกัน ทำ speed ได้โดยเฉลี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 25 ถึงประมาณ 20 เมกะบิต per sec นะครับ ที่ระยะ 40 เมตร ก็ถือว่าผ่านนะครับสำหรับคลื่น 2.4 มาดูในฝั่งอัปโหลดกันบ้าง ถือว่าผ่านครับ speed โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 20 เมกะบิต per sec สำหรับขาฝั่งอัปโหลด TL-WR843N จากทาง TP-Link ตัวนี้นะครับ ก็เป็น Access Point อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เหมาะกับใครบ้างนะครับ ตรงนี้ที่คิดออกหลักๆเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นพวกคนที่อยู่หอนะครับ หอพัก และทีเนี้ยที่หอพักเนี่ยอาจจะไม่มีอินเทอร์เน็ต ทีนี้ตัวนี้ก็เอาไปตอบโจทย์ได้นะครับ ในกรณีที่เราไปเกาะกับพวก True Wi-Fi หรือว่า T Broadband นะครับ ตัวนี้เราก็สามารถรับสัญญาณได้ดีขึ้นนะครับ เช่น ปกติเราใช้โน้ตบุ๊กของเรารับสัญญาณอาจจะได้แค่ขีด 2 ขีด มีหลุดบ้าง มีอะไรบ้างนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ ถ้าเราไปเกาะสัญญาณเนี่ยได้ดีขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะว่าด้วยตัวเสาของเขาเองนะครับ เป็นเสา 5 dBi ตัวนี้สามารถรับและส่งสัญญาณกลับหาตัว Access Point จากทาง True หรือทาง T Broadband ได้อย่างดีแน่นอนนะครับ ก็เมื่อเกาะเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถเชื่อมต่อใช้งาน สบายๆเลยนะฮะ ก็เป็นเรื่องง่ายนะฮะ ตรงนี้แม้ว่าจะมีเพื่อนห้องแหละเพื่อนห้องเราสมมุติเราอยู่หอใช่ไหมครับ อาจจะมีเพื่อนข้างๆห้อง อาจจะมีหลายๆคนพบเจอปัญหานี้ อาจจะแชร์ตังค์กันซื้อก็ได้นะครับ สัก 3-4 ห้องเนี่ยแชร์ตังค์กันซื้อตัวนี้ไป เพื่อที่จะมากระจาย สัญญาณของ True Wi-Fi มาให้เล่นกันครอบคลุมนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่ง ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของตัวนี้ก็คือมี PoE injector มาด้วยนะครับ เอาไว้ทำอะไรนะครับ ในกรณีที่จุดที่เราต้องการจะวาง ตัว Access Point ตัวนี้ไม่มีเต้ารับหรือว่าเต้าเสียบของปลั๊กไฟ ตัวนี้ PoE injector ก็มาตอบโจทย์ตรงนั้นนะครับ เราก็ไปเสียบ PoE injector ตรงที่ที่เรามีปลั๊กนะครับ แล้วก็ลากสายแลนออกไปได้เลย เราจะไปวางตรงระเบียงก็ได้ วางตรงไหนก็ได้นะครับ ที่เราสะดวก คือไม่ต้องมีปลั๊กของปลั๊กบ้านแต่อย่างใด ลากแต่สายแลนไปเส้นเดียวเลย ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ความไกลสูงสุดที่ลากได้ก็คือ 30 เมตร ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับนอกจากจะเหมาะกับคนที่อยู่หอแล้วนะครับ คนที่อยู่บ้านก็สามารถใช้ได้นะครับ เพียงเราลากสายตรงนี้ไปที่จุดอับของสัญญาณในบ้านของเรานะครับ ก็สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้แล้ว ตัวนี้ก็ ลองตัดสินใจกันดูนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาซื้อ Access Point ราคาของเจ้าตัวนี้ก็ถือว่าไม่แพงเลยอยู่ที่ 990 บาทเท่านั้นเอง วันนี้นะครับผมต้องขอบคุณทางบริษัท TP-Link มากๆนะครับที่ส่ง product ดีๆอย่างนี้มาให้ผมได้รีวิวกัน วันนี้ผมและทีมงาน OverclockZone TV ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ที่ OverclockZone สาระไอทีอัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ